เขาเรียกแวนแวนแอบเวทแวนแอบเวท แอบมองลุงอยู่นะจ๊ะ ลุงไม่รู้บ้างเลย มองไปอยู่แปดปีแล้ว เขาตีบูนะครับเขาตีบูนะครับ เขาตีบูนะครับ ผมเป็นผมเป็นแวน offlane ใช่ไหมโอเค ฮายาเตะเข้าไปนู่นแล้วนะครับ ฝั่งนู้นไข่นะเราต้องมาปะทะไข่ไปนะ กดดูก่อน อ๋อพี่คิวโกะนะครับ เข้าเลสเราแล้วมั้งผมว่า เพราะมันเงียบกริบเลยอะ ตายแล้วได้คิวโกะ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 ได้ตายแล้วตายแล้วคิวโกะตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอีกอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงอ้าวสวย โอ้ย เมื่อกี้นี่ใจผมนี่แทบจะกระโดดกัดหูแล้วนะ แต่ขามันวิ่งไม่ทันนะขาสั้นไปนิดนึงนะแวนแวนเขาเรียก ไม่ใช่หุ่นนายแบบนะไม่ใช่หุ่นนายแบบ เมื่อก่อนนี้เคยไปประกวดโดบอนแมนแต่ก็เรียกว่าไม่ผ่าน <laughs> ความสูงไม่ถึงนะครับความสูงไม่ถึง พี่แวนแล้วนะพี่แวนแล้วนะนะครับ หน้าตาดีอยู่หน้าตาดีอยู่แต่เรียกว่ายังเตี้ยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้สาวๆเขาชอบคนสูงสูงนะ สูงสูงมีรอยสักหน่อยใช่เลย พี่คิวโกดพี่คิวโกด double door มาครับ double door มาครับผมวิ่งก่อนนะครับผมวิ่งก่อนนะครับ ผมวิ่งก่อนนะครับ
An ally has been
double door มานะครับอ้ายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวตายเอาตายไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
An enemy has been defeated.
ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมมี รองเท้าหนึ่งข้างเท่านั้นนะ ต้องเขาเรียกต้องพยายามกระต๊อกกระแตไปก่อนนะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งไปบวกนะครับอย่าเพิ่งไปบวกล็อกของล็อกของ นู่นน่ะเวลสิบห้าของตายแล้วยังบอกรอของรอของ เจอประจำแหละครับฟาร์มมันก็ฟาร์มอย่างนั้นนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งบวกดิรอของรอของรอของบ้าเลยเวลตันแล้ว ไม่รู้ฟาร์มอะไรกันนักกันหนา เล่นฟาร์มไม่ยากหรอกครับตีบูออกมาฆ่าคนตีเลสออกไปฆ่าคนแค่นั้นได้แล้ว มันมีอยู่แค่นั้นหน้าที่มีอยู่แค่นั้น เว้ย ป้อมยิงแรงป้อมยิงแรงป้อมยิงแรง เฮ้ยทำไมอีกนี้เขา ทำไมเขาไม่อยู่ล่างอ่ะอีกนิดอ่ะ เฮ้ย ผมว่าออกสายฟ้าดีกว่า ฝั่งนู้นเขาเคลียร์อะไรกันไม่ลงตัวแล้วผมว่า
An ally has been defeated.
ตีกันไปครับตีกันไปนะครับตีกันไปนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับบางทีเราก็เรียกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันนะมันก็ต้องแบบมีการลงไม้ลงมือเกิดขึ้นนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะบางทีเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันไปนะครับตีกันไปก่อนตีกันไปก่อนนะครับตีกันไปก่อนครับ
Ally has been defeated.
ฝั่งนู้นเขาวิ่งดีเหมือนกันนะ
Defeated.
เฮ้ยฟอเรติโน่นะนี่เป็นไงขนมหมายเลขสามนะครับแผงฤทธิ์แผงฤทธิ์ แผงฤทธิ์นิดหนึ่งนะครับ ไอ้กิวก่อนมันไม่กล้าสู้อะไรแหวนแล้วไปแล้วนะครับ คิวก่อนป้อมจะแตกคิวก่อน คิวก่อนทิ้งป้อมทำไมอ่ะป้อมจะแตกอะคิวก่อน
Ally has been defeated.
เอาตายอีก นะเดี๋ยวเพื่อนก็ด่าหรอก
Been defeated.
เล่น offlane โดน carry กด ผมออกของอะไรไปเนี่ย ตอนนี้สเปซสปาอยู่นะครับ เฮ้ย ฟอร์เรวิ่งทันไหมครับแรงเกินเหรอไม่หรอก คิวก่อนมันโมโหผมเนี่ยตอนนี้เฮ้ยดีกันดิ ดีกัน ขอโทษแล้วไง เดี๋ยวนี้ก็ขี้งอนนะ เดี๋ยวนี้มันงอนกันง่ายครับสมัยนี้ใช้แต่อารมณ์กันนะ ไม่มีเหตุผลเลยค่าค้าไม่กี่ตัว ค้าไม่กี่ตัวเองก็ต้องแบบไม่คุยกับเราแล้วอะ นะงอนเดี๋ยวนี้คนคนเขางอนกันง่ายนะ ปล่อยเขาต้องปล่อยเขา นะครับ ใครงอแงข้างบนเหรอข้างบนงอแงเหรอ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันให้เตะให้ให้ให้เตะไปล่าง ไหนไหนไอ้ตัวไหนแรงไอ้ตัวไหนแรง ไอ้ตัวไหนแรง
โจ๊กเกอร์ครับ นี่
มา ไอ้ตัวนี้แรงเหรอ เฮ้ยรู้จักแวนลุงป่ะ เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ไอ้ตัวนี้แรงใช่ไหม มันแรงใส่เพื่อนเราได้ไงวะเฮ้ย กลิ่นตัวใช่ไหมไม่ใช่ damage ใช่ไหมกลิ่นตัวใช่ไหมไม่อาบน้ำเลยโจ๊กเกอร์ไม่อาบน้ำ โจ๊กเกอร์แรงมากเลยกลิ่นตัวใช่ไหม นี่ไอ้ตัวนี้สำคัญไอ้ตัวนี้สำคัญผมบอกได้เลยไอ้กิ้งก่าไอ้สีเนี่ยสีชมพูเหลืองๆเนี่ย ของเราของเราของเรา ของเรา เราเราเอาแค่กิ้งก่าพอ อ้ายอย่ามึงตี โอ้โห ใครจะเตะใส่สมุดแม็กเลย มันจับอยู่อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี โอ้โหจะไม่ตายแล้วตอนเนี้ย อุตส่าห์เดินแบบเรียบๆเคียงๆไปแล้ว อ๋อโทษเหรอโทษเหรอ โทษเหรอไอ้ที่ ขนมปังมีนมนมเนยๆใช่ไหม เขาเรียกโทษครับโทษ โทษโทษ ป่ะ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 น่าจะหิวแล้วผมว่าหิวหิวหิว ที่โรยโรยโรยน้ำตาลใช่ไหม นั่นโรตีหรือเปล่า หิวแหละหิวแหละดูออกหิวแหละ หิวแหละดูออก หิวแหละดูออกเฮ้ยของเราแล้วของเราแล้วเขาไม่กล้าสู้แล้วของเราแล้ว ของเราแล้วของเราแล้วเขาไม่กล้าสู้แล้ว ของเราแล้วเขาไม่กล้าสู้หรอก เขาใจดีตีให้นะ แบบนี้เรียกว่าเล่นด้วยกันอีกยาวนะอยากกดเจอแบบที่แบบนี้ทุกตาเลยอ่ะ เขาใจดีตีให้นะตีมังกรให้นะไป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 ลุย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 เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกไอเด็ดเตอร์เดี๋ยวไม่ใช่ไปอมตะละ ตีกันไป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 ไปสามร้อยห้าร้อยเอ้ย ป้อมก็ตีแต่เรา
Tower. Your team has destroyed a tower.
อุ้ย หน่อยเดียวเองนะหน่อยเดียวนะเกือบตายแล้วหน่อยเดียวเองนะ
Double kill.
เก่งมากๆครับ โอ้ผมว่าจะแอบเวทเลยยังยังยังไม่ได้แอบเลย
Destroyed a tower.
เอานี้แล้วกันนะครับ ตีขี้ไปแล้วกัน ยังไม่ได้ทำอะไรผมหรือแวนผมเนี่ยตีแต่ป้อมอะไรแบบนี้
Keep an eye on Slayer.
<laughs> ผมว่าแวนแวนผมหิวแน่ๆเมื่อกี้ไปตีแมงกุจิอยู่พัก ปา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  ปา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  ปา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 เฮ้ยทำไมมันไม่นี่เลยอ่ะมันไม่พ่นเต่าอ่ะ ทำไมไม่พ่นเต่าอ่ะ หรือว่าเราอยู่นอกบ่อมันเลยไม่โดน เฮ้ยเลสเราเลสเราไม่เอาเหรอ มีคนตีอยู่เหรอเออตีตีไปของเราของเรา ลูกมันอยู่นี่นะลูกลูกลูกมันวิ่งมาบนนะ เฮ้ยสองหนึ่งเอาเปล่าวัดไปเลย วัดเปล่าวัดเปล่าสองหนึ่งสองหนึ่งเอ้ยสองเท่าสองเท่าสองเท่าวัดเปล่าวัดเปล่า อาลัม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  อาลัมอาลัม อาลัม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  ขอขอขอ ไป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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยผมนี่ผมยังไม่ติดแดงเลยนะ เล่นบนเล่นเล่นบนเล่นกลางได้ครับเล่นบนเล่นกลางได้ <laughs> เล่นบนเล่นกลางได้อยู่เล่นบนเล่นกลางได้อยู่ สวยครับสวยครับสวยครับเล่นบนเล่นกลางได้อยู่นะเล่นบนเล่นกลางได้อยู่ เล่นบนเล่นกลางได้อยู่นะครับ เล่นบนเล่นกลางได้อยู่เลยครับเล่นบนเล่นล่างได้ครับเล่นบนเล่นล่างได้เล่นบนเล่นล่างได้นะครับ เล่นบนเล่นล่างได้นะครับ เล่นบนเล่นล่างได้นะครับ เล่นบนเล่นล่างได้นะครับเล่นบนเล่นล่างได้เล่นบนเล่นล่างได้นะครับ เล่นบนเล่นล่างได้นะครับ เฮ้ยใครเปรี้ยวเนี่ย เอ้ยเจอลูกอาบา เฮ้ยไม่โอ้โหเราไม่ได้คิวด้วย ไม่ได้ทำอะไรเลยไป <coughs> ฟอร์เรนแบกเลย <laughs> เขาเล่นเก่งนะครับจังหวะ ค่อนข้างดีนะ โอ้แวนอันดับห้า ถ้าแม่ผมรู้ว่าผมเล่นแวน offlane อันดับห้านี่ตายแล้วแม่ผม
The fragrance of romance.
โดนด่าตาย คุณกายหิตนะครับ วันนี้มาทั้งกายหิตกับลูกพี่กิตเลยนะโอ้โห อีกสักตาเหรอ เก่งมากๆครับ อืมเห็นไหม